อย่างนี้เราจะมาเช็คระบบเครื่องทั้งหมดให้นะครับ ก่อนทำการแพ็คและจัดส่งนะครับ อันนี้ตัว เครื่อง มอเตอร์ ตัวสายจัมแบตนี้เราเสียบรอไว้ให้แล้ว ใช้งานได้สองระบบครับ คือระบบ แบตเตอรี่และไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี่คือไฟบ้าน โอเค อันนี้ตัว mark ไฟแสดงสถานะสีฟ้านะครับ สีน้ำเงิน ใบกวนกวนนิ่งครับ กวนแล้ว มาดูระบบแบตเตอรี่มั่ง เคาะไปทางซ้าย โอเคครับ มาดูในส่วนของหัวแก๊ส แผ่นปิดหัวแก๊สปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้เราเสียบสายแก๊สรอไว้แล้ว ตัวช่องอากาศต้องเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ เห็นไหม โอเค ถ้าเราทำทุกอย่างถูกไฟจะเป็นสีนี้ครับ จะเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้า สีเขียวประมาณนี้ จะมี mark ความแรงไฟไว้ให้ในการใช้งาน แล้วก็ ตัว mark แขนหมุนมาให้ตรงกับก้นหม้อ ดูในส่วน ตัวนี้สามารถลอกออกได้เลยครับ ใช้คัตเตอร์กรีดเบาๆ หรือจะไม่ลอกก็ได้ ลอกมาจะเป็นอลูมิเนียม อะคริลิกใสแบบหนาสองด้าน ลอก กระดาษออกได้เลย มีตัวยางรองขาตู้ให้ ตัวจอยข้อต่อ ครบ โอเคครับ